ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมทศกัณฐ์นะครับ อยู่ที่บนโต๊ะคอมผมนะครับ มีคนบอกว่าอยากเห็นบนโต๊ะคอมผมมีอะไรบ้างนะครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ คีย์บอร์ด CM Storm หูฟัง เอ๊ะ อะไรเอ่ย แอนแน่ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้นะครับ มันเป็นหูฟัง Dolby Surround Pro นะครับ ช่างมัน เมาส์ TT Level 10M แผ่นรองเมาส์คือ 9HD นะครับ เป็นแผ่นพลาสติกสังเคราะห์ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยครับผม ก็ มันจะหมดปัญหาเรื่องแมวขึ้นมาลับเล็บบนแผ่นรองเมาส์นะครับ ซื้อแผ่นดีๆมาชิบหายแมวขึ้นมาลับเล็บหมด ตัวนี้แมวลับไม่ได้นะครับแม่เป็นพลาสติกแข็งโป๊กเลยทีเดียว ก็ถือว่าเข้าได้ดีกับเซ็นเซอร์เมาส์นะครับ มาดูกัน จริงๆไอ้ที่จับล็อกใส่เมาส์ผมไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับ มาก็ไม่ได้ใช้ เหมือนจะได้ใช้แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรตรงนี้เท่าไหร่เลย ถ้าเป็นโต๊ะคอมเก่าที่บ้านผมมันจะช่วยได้เยอะมาก และอันที่มันกระพริบกระพริบอยู่ตรงกลางคืออะไร มีอาจจะมีคนสงสัยนะครับ ไอตัวเนี้ย มันทำให้ผมทำอะไรได้สะดวกขึ้นเยอะเลยครับ ไอตัวข้างหน้าเป็นแท่นชาร์จนะครับ เอาไว้ชาร์จไฟมัน ก็คือถ้าอย่างบางทีผมเบื่อหูฟังผมก็อาจจะเปิดเพลงโดยใช้ไอตัวเนี้ยนะครับ ที่มันกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย ผมก็ใช้เป็นลำโพงได้ เสียงดีไหมก็ทั่วห้องนะครับผม ก็จะมีปุ่มรับโทรศัพท์ให้ด้วยเราลิงก์กับโทรศัพท์บางทีอาจจะแบบเล่นเกมอยู่แม่งโทรศัพท์โทรมาขัดใจแล้วก็บางทีไม่ได้ยินอย่างเงี้ย แล้วก็กดปุ่มปิ๊บรับแม่งเลย แล้วมันก็พูดคุยตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็มีไมค์ในตัวนะครับ มีไมค์ในตัว มีลำโพงสามารถคุยโทรศัพท์ได้ สะดวกครับสำหรับชาวเกมเมอร์นะครับ แหมตัวนี้ชอบจุงเบย ต่อมาที่คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดผมก็ใช้เป็น CM Storm น่าจะเป็น Blue Switch นะครับ ถ้าจำเสียงไม่ผิด ประมาณนี้ครับ น่าจะเป็น Blue Switch นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช้มาก็นานแล้ว มีหลายตัวแต่ว่าขี้เกียจเปลี่ยน ผมชอบตัวนี้ เสียงมันสะใจดี มาดูกันที่หูฟัง ทอม หูฟังเป็นของยี่ห้อไททอนนะครับ บางคนอาจจะรู้จักเมาส์ แรด 5 แรด 7 แรด 9 ประมาณนี้นะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกันครับ แต่ว่ามันแยกตัวออกมาแล้ว ก็เป็นเมดแคทแทน ตัว อันนี้มีที่หนีบให้ด้วยไว้หนีบกับเสื้อ แต่ว่าผมชอบวางไว้อย่างนี้ กดปิดไมค์ปุ๊บ ปิดหูฟัง ปิดไมค์ได้ เป็นหูฟังเสียง 5.1 นะครับ ถามว่าเสียงดีไหม โอเคเลยครับตัวนี้ ดูหนังฟังเพลงจิปาถะครอบคลุมมากทำงานทุกอย่างนะฮะ ชอบไหมชอบครับ เต็ม 10 ให้เท่าไหร่ครับ 9.9 ไปเลยครับ อาจจะยังไม่เต็มอาจจะเจอดีกว่านี้ อาจจะยังไม่พบรักแท้ครับตอนนี้ อันนี้เป็นรักจอมปลอมไปก่อน ก็ดูดีครับตัวนี้ ภาพรวมของมัน อ๋อ ดูดีเนาะ จริงๆมีสีขาวอีกตัวหนึ่งครับ ก็มีคนด่าผมเหมือนกันครับว่ามึงจะซื้อมาทำไมครับ เหมือนกัน ไม่เหมือนนะครับ สีมันต่างกัน เอาเป็นว่าเรื่องนี้ช่างมันเถอะ มาดูตรงกล่อง ตรงนี้เป็นบล็อก sound นะครับ อาจารย์ถามว่าบล็อก sound ไว้ทำอะไร บล็อก sound มันจะไว้ปรับพวก mono เสียงนะครับ ปรับโทนเสียง หรือเวลาเราดูหนัง surround อะไรพวกนี้เราปรับได้หมดเลย ความกระหึ่มอะไรพวกนี้ โอ้ ตัวนี้เด็ดมาก บล็อก sound ของ Dolby รักตายห่าเลยเนี่ยตัวเนี้ย โอ้ย สุดๆ หน้าจอคอมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โต๊ะคอม ก็จะประมาณนี้นะครับ แผ่นรอง control เมาส์ 6,400 dpi ที่ล็อกสาย นี่อะไรเนี่ย ชึบชึบประมาณนี้แล้วกันเนาะ จบกันไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้เรามารีวิวโต๊ะคอมแค่นั้นเองครับผม